เหตุเกิดจากความประมาทการใช้ชีวิตของท่านเศรษฐีนนท์เมื่อเวลาได้ล่วงผ่านไปตามกาลฉลองที่ไม่รู้จบรู้สิ้นทั้งลูกหลานและบริวารมากมายต้องมีค่าจับจ่ายใช้สอย
ใน เมื่อ การ อีก ที่
เงินทองก็ล่อยหล่อจนแทบไม่เหลือ แต่ยังหาได้ลดละความประมาทนี้ไม่ เอาแต่โทษดินโทษฟ้าหาได้โทษตัวตนแม่สำเภาก็ได้แต่เพียรหมั่นเข้าวัดทำบุญ
ฝ่าย
สร้างบุญสร้างกุศลให้กับผู้เป็นพ่อและแม่ก็หวังเพียงแต่ว่าให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี
ก็
แม่สำเภาทองก็ได้แต่ชักชวนพี่สาวของตนไปร่วมทำบุญที่วัด แต่น้อยนักที่พี่สาวจะได้ไปร่วมบุญ มีแต่คนอ้างเหตุอ้างผลอ้างว่าไม่มีเวลา หรือแม้กระทั่งว่าอ้างไม่มีเสื้อผ้าสวยๆได้ใส่ ด้วยบุญกุศลที่แม่สำเภาเพียรสร้าง ไม่รู้ว่าจะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้หรือไม่ หากแต่การหมั่นเพียรทำบุญกุศลของแม่สำเภาก็ยังมีพี่สาวพี่ห้าเกศออนและพี่มาลัยคนที่9ก็หาได้นิ่งนอนใจ ฝักใฝ่ในบุญกุศลเฉกเช่นแม่สำเภาติดตามเข้าวัดไปทำบุญ บางคราก็ร่วมกันปล่อยปูปล่อยปลาบ้างในโอกาสอันควร เหตุการณ์ในภายภาคหน้าจะเกิดอันใดขึ้นกับครอบครัวของเศรษฐีนนท์และลูกสาวทั้ง
และ
12 คนติดตามตอนต่อไปจ้า